Nonny Diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาถ่ายคลิปแบบชิลๆนะคะ มีการทดลองขั้นสุดยอด ก็คือวันนี้เราได้ตัวนี้มานะคะ เป็นตัว Maby Pink Scrub นะคะ
Maybe
ก็คืออันเนี้ยเขามีฮิตกันมากใน TikTok แล้วก็ใน IG นะคะ ตัวนี้นะ คือมันจะเป็นแบบว่าสครับหน้าแล้วก็แบบสครับตัวอะไรแบบนี้นะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ เพราะว่าเราได้มาจากร้านขายกุ้งนะคะ นั่นแหละคืออ่ะเล่าให้เขาฟังหน่อยสิน้องแจน
วันนั้นเราไปพระราม8แล้วพี่นนนี่อยากกินกุ้งมาก
อ่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเราไปซื้อกุ้งมา30ตัว
เออ
และเขาก็แถมอันนี้มา
ใช่เขาบอกให้แถมไปใช้นะครับ ก็แบบฮะร้านขายกุ้งแล้วอยู่ดีมาแถมคือหรือเขาเป็นตัวแทนขายก็ไม่รู้นะคะนั่นแหละก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ นี่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ดีหรือไม่ดีนะ วันนี้เราจะมาลองเล่นกันก็คือเห็นคลิปใน TikTok อ่ะ มันเป็นยังไงน้องแจน
มันเป็นแบบยืดๆเหมือนสลาม
เออเหมือนสไลม์แบบยืดๆเป็นโฟมนุ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ล้างหน้านะ อาจจะแบบแค่ทาๆเฉยๆนะคะ ก็นี่เลย ด้านในนะคะ มันจะเป็นแบบนี้
สีหลายสีมาก
มันจะมีหลากหลายสีแบบเหมือนแบบโอ๊ยเหมือนลูกอมอ่ะ <laughs> น่ากินมากแต่กินไม่ได้
กลิ่นหอมมาก
อ่ะน้องแจนหยิบเลย นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เออกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนสบู่นะ ก็คือ อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันใช้ยังไงหรือมันใช้ทำแต่มันน่ากินมากอะทุกคนจริงๆนะ
มันหอมมาก
เราก็จะตักน้ำนะคะ นี่เป็นน้ำสะอาดนะคะ ก็ตักน้ำมาแล้วก็นี้ ยังไงต่อ
แล้วก็บีบมัน
นี่ไงนี่ไงเป็นอย่างเงี้ย
ใช่บีบจนให้มัน
เราจะรอดไหมเนี่ยทุกคน
รอดสิ
เฮ้ยมันเริ่มเหนียว
เฮ้ยมันเริ่มเป็นแล้วนี่
เฮ้ยมันเหนียวเหนียวอ่ะ
นี่
แล้วไงต่ออะน้องแจน
บีบต่อไป
เราก็แบบว่าผสมกันเลยสักพักมันเป็นอย่างนี้ทุกคน ดูดิ เฮ้ยมันแบบ ดูดิ มันสนุกมากทุกคน มันจะเป็นเหมือนฟองโฟมนะคะ ที่แบบหนานุ่มมากๆเลย นี่ โอ้ยมันยืดอะทุกคนดูดิ ว้าวเฮ้ยมันหล่นมันหล่น นี่แหละ มันก็ยังเหลือแบบพวกเป็นก้อนๆอยู่นะคะ เราก็จะผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ เหมือนแบบเล่นสนุกมากเลยอะ
เอาแล้วไงล้างหน้าเหรอ
ใช่
เอาดิแปะหน้าดิ
แบบหน้านี้น้องแจน
หน้าพี่นอนนี่
ไว้หน้าเอ้ย <laughs> มาเดี๋ยวยืดพร้อมกันนะ เตรียมถ่ายภาพปกคลิปนะคะ 1 2 3เฮ้ยสนุกมากอะทุกคน ดู ดู แล้วเราจะทำยังไง
มันสุดท้ายมันกลายเป็นสีขาว
เออเนี่ย
เขาให้ล้างหน้าฟอกหน้าเลย
น้องแจนพ่อหน้าพี
พี่นนนี่ พอก่อน
แจนบอกแจนจะฟอก
เฮ้ย
พออะไร
มันสะอาด
นี่
เออถูกไหม นี่
ใช่ใช่
แล้วมันรู้สึกสะอาดไหม
ไม่
มันเป็นโฟมเลยอ่ะมันแบบเหนียวนุ่มมากมันแบบ
มันเหมือนสไลม์
มันเออเหมือนกาว
มันเหมือนยาสีฟัน
มันนุ่มมากทุกคนดูดิดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ฟอกหน้าเลยฟอกหน้าฟอกหน้าฟอกหน้า เร็วฟอกหน้าเลย
ดูดิ
เร็วฟอกหน้าเลย
มันพอกได้น้องแจนไม่
ฟอกได้มันปลอดภัยฟอกเลยฟอกเลยเดี๋ยวไปล้างเร็วๆฟอกหน้าฟอกหน้าฟอกหน้า
เอาหน้ามาขึ้นเนี่ย
ฟอกเลยฟอกไปเลยอย่างนี้มันก็ไม่น่าฟอกไปเลยมันถูมืออะ
ทาแก้มทาแก้มอ่ะ
ทาแก้มปัดทาแก้มก่อน
เอออย่างนั้นแหละ ไปเรื่อย
นนนี่ฟอกหน้ามั่งดิ
ว่าเดี๋ยวดูถูแขนให้โอ้ยมันต้องโดนน้ำกับน้ำ
น้ำ โอ้โหลื่นปื้นเลย
พอโดนน้ำมันลื่นมากทุกคน ดูดิไว้ล้างมือได้โอ้ โอ้ มากทุกคน มันเริ่มเหนียวเหมือนแป้งเปียกแล้วอะ
อันนี้มันนุ่มมาก
เดี๋ยวพอแข็งเอาไปทอดเป็นกุ้งได้กุ้งทอด
มันโยนใส่เท้า ดูดิทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันนะคะคิดว่าแบบตามในเน็ต Facebook IG อย่างเงี้ยน่าจะมีนะคือเอามาเล่นอะได้แต่ว่าไม่รู้ว่าทาหน้าหรืออะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่าเพราะ
ทาได้น้องแจไม่เป็นไรนี่เนาะ
เออนอน
เดี๋ยวอีกสักพักตายเลย
โอเค
มีกลิ่นไหม
มีหอมมาก
มีกลิ่นหอมมากเนี่ยดูดิดู เดี๋ยวเราจะล้างมือแล้วนะล้างในอ่านนี้เลยนะ1 2 3เบาๆเดี๋ยวกระเด็น มันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากทุกคน
แจล้างหน้าด้วย
โอ้
เละแล้ว
จุ่มไปในนี้เลยเหรอ
เอามือมาล้างดิ เสื้อเลอะแล้ว
ออกไม่ได้ออกไม่ออกอ่ะ
อ้าวล้างไม่ออกเสร็จ <laughs> ถ้าหางมันจะเหนียวนะ
มันเหนียวนุ่มมาก
คล้ายๆแป้งอเนกประสงค์ข้าวโพดอ่ะที่โกกิอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คล้ายแป้งโกกิ
อันนี้มันเหมือน
มันยืดอ่ะ
ครีมอะ
เดี๋ยวขอไปล้างก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe dislike ไม่ต้องกดนะคะ อันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายวันนี้มาเล่นแบบการทดลองสนุกสนุกชิลๆมากเป็นคลิปที่แปลกใหม่มากไม่ใช่คลิปแกะพัสดุด้วยเฮ้ยมันถุงแบบเป็นสบู่ได้นะ
ได้คิ้วใหม่แล้ว
<laughs> น้องแจนหันให้ก้อนดูสิ
<laughs> โอ้โหคิ้ว